มาที่ความเคลื่อนไหวกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม นครราชสีมาเกมที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในวันนี้จะมีพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถ่ายทอดสดครับ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานายธงชัยเลือดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาจุดไฟพระฤกษ์กีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม นครราชสีมาเกมบริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีซึ่งมีรองผู้ว่าราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมในพิธีจำนวนมาก จากนั้นนำขบวนคบเพลิงวิ่งไปตามสถานที่ต่างๆจนถึงสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาซึ่งจะเป็นสถานที่จัดพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในเย็นวันนี้สททถ่ายทอดสด สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีประกอบไปด้วยการแสดงเจ็ดชุดโดยมีนางกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิด ช่วงนี้ไปติดตามรายงานพิเศษจากหนุ่มซอกกาวครับ
เกิดแผ่นดินนี้โตแผ่นดินนี้เป็นลูกโคราชเป็นหลานย่าโม
คุณผู้ชมครับได้ชื่อว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติยังไงยังไงก็ย่อมได้เปรียบคู่ต่อสู้เป็นธรรมดา เอแต่อย่าคิดนะครับว่าจะชนะนักกีฬาไร้ดีกรีง่ายๆโดยเฉพาะกีฬาฟันดาบเพราะสิบเอกทรงพลชีกว้างอดีตเหรียญเงินซีเกมปี สองพันห้า จะมาบอกวิธีการจัดการกับนักกีฬาทีมชาติในยามที่ต้องเผชิญหน้ากันในสนามแข่งขันโคราชเกม
ครับคือจิตใจครับจิตใจต้องต้องลุกรบต้องต้องมีจิตใจที่ ไม่กลัวไม่ตื่นสนามครับ แล้วก็ การซ้อมที่เยอะครับมากคือของตัวเองครับ สู้ถึงจะเป็นทีมชาติก็ช่างครับแต่จิตใจเราสู้ก็สามารถชนะได้ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเกมกีฬามีแพ้มีชนะรู้จักให้อภัยกันคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดนะครับ
ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงานจากจังหวัดนครราชสีมา ครับพี่